รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Math World เปิดโลกคณิตศาสตร์กับคุณครูโปเต้นะคะสำหรับใน อี พี นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของเศษส่วนค่ะเด็กๆเศษส่วนคืออะไร เศษส่วนก็คือส่วนต่างๆของจำนวนเต็มที่ถูกแบ่งออกเป็นแต่ละส่วนเท่าๆกันเราเลยเรียกว่าเศษส่วนนั่นเองค่ะ ทีนี้เศษส่วนจะเป็นอย่างไร คุณครูให้เด็กๆดูจากภาพดีกว่าค่ะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นรูปวงกลมนะคะ เด็กๆเห็นวงกลมเนาะ ถ้าคุณครูบอกว่าคุณครูแบ่งวงกลมเนี้ยออกเป็นสี่ส่วนโอเคไหมคะ ให้เด็กๆหลับตานึกถึงพิซซ่าก็ได้ค่ะ ถ้าภาพวงกลมของคุณครูยังไม่สวย งั้นเอาเป็นพิซซ่าแล้วกันนะคะ แบ่งพิซซ่าออกเป็นสี่ชิ้น โดยคุณครูแบ่งครึ่งแบบนี้เลยนะคะ คุณครูบอกว่าคุณครูกินพิซซ่าเศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือกินหนึ่งชิ้นจากสี่ชิ้น เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าการกินหนึ่งชิ้นจากสี่ชิ้นเราเรียกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือคุณครูแบ่งพิซซ่าออกเป็นสี่ชิ้นเท่าๆกันนั่นเองค่ะตอนนี้เด็กๆเริ่มเข้าใจแล้วนะว่าเศษส่วนเนี่ยเป็นอย่างไร แต่ว่าเศษส่วนเนี่ยเขาแบ่งเป็นด้วยกันเนี่ยสามประเภท แบ่งง่ายๆเลยมีสามชนิดนะคะ อันแรกก็คือเศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้แท้แน่นอนเป็นยังไง เศษส่วนแท้นะคะ คือเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน น้อยกว่าตัวส่วนนะคะ ตัวเศษ ตัวเศษอยู่ตรงไหนข้างบนหรือข้างล่างตัวเศษอยู่ข้างบนน้อยกว่าตัวส่วนที่อยู่ข้างล่าง คุณครูยกตัวอย่างเช่น เศษส่วนแท้นะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ เศษน้อยกว่าส่วนถูกไหมคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ เศษสามส่วนห้า สามน้อยกว่าห้าถูกปะ เศษน้อยกว่าส่วน เศษสองส่วนเจ็ด สองน้อยกว่าเจ็ด โอเค อีกสักหนึ่งอันก็คือสิบเอ็ดส่วนสิบห้าเศษน้อยกว่าส่วน เพราะฉะนั้นง่ายๆเลย ถ้าเด็กๆเห็นว่าตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเราเรียกเศษส่วนแบบนี้ว่าเศษส่วนแท้ โอเคนะ ตอนนี้เริ่มมีมาแล้วหนึ่งคำศัพท์แล้วนะว่าเศษส่วนแท้ โอเค อีกหนึ่งชนิดนั่นก็คือเศษเกิน โอ้ยไม่ชอบคำนี้เลยอ่ะ การเป็นส่วนเกินอ่ะ เศษเกินนะคะ ก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ก็คือมันมีเศษอะค่ะ มากกว่าตัวส่วนจริงๆแล้วมันพิเศษมากเลยนะคะ คือมีเศษ มากกว่าส่วนก็คือตัวข้างบนมากกว่าตัวข้างล่างโอเคงั้นแปลว่ามันเป็นสิ่งพิเศษนะเศษเกินเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ไม่ชอบนะโอเคไหมโอเคเศษเกินคือข้างบนมากกว่าข้างล่างยกตัวอย่างเช่นเศษเจ็ดส่วนสาม เศษมากกว่าส่วนใช่ไหมโอเคอีกสักหนึ่งอันเศษสิบสองส่วนสิบห้า สิบสองมากกว่าสิบห้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเศษมากกว่าตัวส่วนโอเค อีกสักหนึ่งชนิดนั่นก็คือเศษส่วนจำนวนคละ โอเคไหมคะจำนวนคละก็คือมันมีทั้งจำนวนเต็มแล้วก็เศษส่วนนะคะเพราะว่าแต่ว่าเศษส่วนที่มันเป็นเศษส่วนเนี่ยจะต้องเป็นเศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้คืออะไรคะ เศษส่วนที่ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเราเรียกเศษส่วนจำนวนคละก็คือว่าเศษส่วนที่มีทั้งจำนวนเต็มและเศษส่วนแท้อยู่ในจำนวนเดียวกันยกตัวอย่างเช่นสามเศษหนึ่งส่วนสองเห็นไหมคะสามเศษหนึ่งส่วนสองมันมีจำนวนเต็มคืออะไรคะสามเศษส่วนแท้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองเราเรียกแบบนี้ว่าเศษส่วนจำนวนคละสามเศษหนึ่งส่วนสองเป็นเศษส่วนจำนวนคละมีอะไรอีกห้าเศษสี่ส่วนเจ็ด สิบเอ็ดเศษห้าส่วนสิบสองแบบนี้แหละค่ะเราเรียกว่าเศษส่วนจำนวนคละโอเคเด็กๆคะเราแบ่งเศษส่วนไปด้วยกันทั้งหมดสามชนิดใช่ไหมอันแรกคือเศษส่วนแท้ทบทวนก่อนนะเศษส่วนแท้คือเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนอันต่อมาคือเศษเกินเศษส่วนเกินก็คือตัวเศษมีค่ามากกว่าตัวส่วนเพราะฉะนั้นเศษส่วนแท้กับเศษส่วนเกินเนี่ยเขาเขาตรงกันข้ามกันโอเคไหมและอีกอันนึงก็คือเศษส่วนจำนวนคละเศษส่วนจำนวนคละก็จะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มและเศษส่วนแท้อยู่ในจำนวนเดียวกันโอเคไหมคะตอนนี้เราได้แล้วนะสามชนิดเราได้คำศัพท์มาเพิ่มสามอันแล้วโอเคงั้นเราไปดูต่อไปค่ะว่าในการอ่านค่าเศษส่วนเนี่ยแต่ละอันจะมีวิธีการอ่านอย่างไรต่อไปเวลาเด็กๆเจอภาพที่เป็นเศษส่วนหรือว่าเจอรูปเศษส่วนเด็กๆก็จะสามารถอ่านค่าจำนวนพวกนี้ได้ว่าอ่านว่าอย่างไรนะคะโอเคงั้นคุณครูยกภาพที่หนึ่งมาเลยนะ ภาพที่หนึ่งมีวงกลมหนึ่งวงเนาะและอีกหนึ่งวงแบ่งเป็นกี่ส่วนคะสี่ส่วนมีส่วนที่ระบายสีอยู่หนึ่งส่วนโอเคนะ แบบนี้จะอ่านว่าอะไรเด็กๆลองอ่านสิคะคุณครูให้เวลาเด็กๆลองอ่านดูซิว่าอ่านเหมือนคุณครูไหม อ่า แบบนี้นะคะหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่แบบนี้ค่ะคือเศษส่วนจำนวนคละ นอกจากการอ่านเศษส่วนแล้วน้องๆยังต้องมีความจำเป็นที่จะเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำให้ได้โดยเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยนะคะคือเศษส่วนที่มันไม่สามารถหารได้อีกแล้วนะคะ ซึ่งคุณครูจะเริ่มจากการวาดรูปวงกลมก่อนนะคะเราจะเปรียบเทียบจากวงกลมคุณครูแบ่งวงกลมวงนี้นะคะเป็นแปดส่วนเท่าๆกันจากนั้นคุณครูระบายสีฟืบสี่ส่วนครึ่งวงไปแล้วปึ้งครึ่งวงเลยนะพอดีเลยสี่ส่วนแปดแบบนี้นะคะคือเศษสี่ส่วนแปดโอเคงั้นคุณครูระบายอีกวงหนึ่งนะคะฟืบแบ่งออกเป็นสี่ส่วนระบายสองส่วนแบบนี้ถ้าให้อ่านเศษส่วนอ่านว่าอะไรคะเศษสองส่วนสี่โอเคถ้าดูจากรูปวงกลมเท่ากันอีกอันนึงแบ่งแปดส่วนระบายสี่ส่วนอีกอันนึงแบ่งสี่ส่วนระบายสองส่วนมันคือเศษสี่ส่วนแปดกับอีกอันนึงคือเศษสองส่วนสี่เด็กๆคะถ้าดูจากรูปสองรูปนี้เท่ากันไหมคะเท่ากันเหมือนกันทุกอย่างเลยยกเว้นแค่การแบ่งแต่ละส่วนเพราะฉะนั้นสองภาพเนี่ยเท่ากันนั่นหมายความว่าเศษสี่ส่วนแปดเท่ากับ เศษสองส่วนสี่โอเคไหมคะตอนนี้เรารู้แล้วนะว่าเศษสี่ส่วนแปดมีค่าเท่ากับเศษสองส่วนสี่คุณครูคะแล้วถ้ามันเยอะๆอ่ะหนูจะรู้ได้ยังไงอ่ะว่าเศษอันไหนเท่ากับอันไหนอ่ะในเมื่อคุณครูบอกว่าเราจะทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ค่ะเด็กๆคะ งั้นเราลองมาทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำกันค่ะคุณครูเริ่มเลยนะจากเศษสี่ส่วนแปดหรือว่าจากเศษสองส่วนสี่คุณครูต้องการที่จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเด็กๆดูสิคะว่า ทั้งเศษและส่วนมีอะไรที่สามารถหารได้ทั้งเศษและส่วนบ้างมีอะไรบ้างเนาะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สองใช่ไหมแม่สูตรคูณที่ง่ายที่สุดแต่ว่าใช้ได้ตลอดเลยคุณครูเอาสองหารสองได้เท่ากับเท่าไหร่คะตัดโชะได้เท่ากับ หนึ่งโอเคเก่งมากค่ะเด็กๆตัดเลขได้แล้วโอเคต่อมาสองหารสี่ได้กี่ครั้งคะสองครั้งโอเค เก่งมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นจึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองโอเคนั่นหมายความว่า เศษสี่ส่วนแปดเท่ากับเศษสองส่วนสี่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเศษส่วนอย่างต่ำคือเศษส่วนที่ไม่สามารถหารได้อีกแล้ว ตอนนี้เด็กๆสามารถทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำได้แล้วนั่นก็คือหาตัวหารร่วมอะค่ะทั้งเศษแล้วก็ส่วนมาตัดเลขกันก็จะได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองค่ะโอเค ในตัวอย่างต่อไปนะคะ คุณครูจะพาน้องๆมารู้จักกับวิธีการในการแปลงรูปเศษส่วนจากเศษส่วนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะ เศษส่วนที่คุณครูกำหนดให้เป็นเศษส่วนจำนวนคละที่มีว่า สาม เศษหนึ่งส่วนสองอ่าเริ่มเลย สาม เศษหนึ่งส่วนสอง จะทำยังไงนะ ให้เป็นเศษเกินวิธีการนะ เดี๋ยวคุณครูทำเลยนะ เห็นส่วนไหม ส่วนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เด็กๆบอกครูให้ชื่นใจที ส่วนมีค่าเท่ากับสอง โอเค ส่วนเท่ากับสองนะ เอาสองเนี่ยไปคูณกับจำนวนเต็มที่อยู่ข้างหน้า จำนวนเต็มที่อยู่ข้างหน้าของเราคืออะไรคะ สาม ใช่ไหม สองคูณสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ หก โอเค เก่งมากค่ะ ส่วนเขียนเหมือนเดิมขั้นตอนที่หนึ่งเขียนส่วนก่อน ส่วนคืออะไร สอง เมื่อกี้เราเอาสองไปคูณกับสามแล้วนะ สองคูณสาม แล้วบวกด้วยตัวเศษ เศษของเราคืออะไรคะ หนึ่ง โอเค สองคูณสามเป็น หก บวกอีกหนึ่งเป็น เจ็ด ส่วนคงเดิมคือ สอง เพราะฉะนั้นเศษเกินในข้อนี้ของเราจึงมีค่าเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสอง เพราะฉะนั้นเศษส่วนจำนวนคละของเรานะคะ สาม เศษหนึ่งส่วนสอง จึงเท่ากับเศษส่วนเกินก็คือเศษเจ็ดส่วนสองนั่นเอง ยากไหม ไม่ยากใช่ไหมคะ อีกหนึ่งอันนะคะ ก่อนที่เราจะไปพักเบรกกันนั่นก็คือ คุณครูอยากให้น้องๆเนี่ยนะคะ มาลองเปรียบเทียบเศษส่วนกันค่ะ ว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนอะแต่ละอันอะอันไหนมันมากกว่าเท่ากับหรืออย่างไรนะคะ ซึ่งการเปรียบเทียบเศษส่วนอะเราจะมีเครื่องหมายด้วยกันทั้งหมด สาม เครื่องหมายค่ะ อันแรกถ้าเศษส่วนเท่ากันยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่เราเรียนไปแล้ว เศษสองส่วนสี่กับเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากันแบบนี้เราก็คั่นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แต่ว่าถ้ามากกว่าก็ใส่ไปเป็นเครื่องหมายมากกว่าแบบนี้ ถ้าน้อยกว่าก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า โอเคนะ งั้นเรามาลองดูจากภาพก่อน ถ้าเราทำคณิตศาสตร์ให้เป็นภาพเนี่ยนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็เข้าใจได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ งั้นมาเริ่มกันเลยนะ กับตัวอย่างแรก สมมุติว่าอันเนี้ยเป็นเค้กนะคะ คุณครูอยากรู้ว่าถ้าคุณครูกินเค้กหนึ่งส่วน กับคุณครูกินเค้กสามส่วนจากสี่ส่วน คุณครูกินเค้กอันไหนมากกว่ากันคะ คุณครูกินเค้กสามส่วนมากกว่าหนึ่งส่วนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกันเลย เศษหนึ่งส่วนสี่จึงมีค่าน้อยกว่าเศษสามส่วนสี่หรือถ้าเขียนกลับกันก็คือเศษสามส่วนสี่มีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง อันนี้คือการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ แบบว่า ถ้าส่วนเท่ากันเนาะโอเค งั้นลองมาดูในกรณีที่การเปรียบเทียบที่เศษส่วนไม่เท่ากันบ้าง ยากแล้วละสิ ใช่ไหมคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่ส่วนไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น คุณครูแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นสองส่วน ระบายสีหนึ่งส่วน โอเคไหมคะ ระบายสีหนึ่งส่วนจากสองส่วน ถ้าอ่านเป็นรูปเศษส่วนอ่านว่าอะไรคะ เศษหนึ่งส่วนสองโอเค อีกรูปหนึ่งคุณครูแบ่งรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมสองรูปเนี่ยเท่ากันนะคะ แต่คุณครูแบ่งใหม่ แบ่งเป็นสี่ส่วน ปึ้ง ปึ้ง แบ่งอีกสี่ส่วน แบ่งปุ๊บ คุณครูระบายสีสองส่วน ฟืบ ฟืบ เท่ากัน อ่ะ ระบายสองส่วนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ พอระบายเสร็จปุ๊บ เราอ่านว่าอะไรคะ สองจากสี่ ก็คือเศษสองส่วนสี่ โอเค ทีเนี้ย ถ้าดูจากรูปเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่า ส่วนสีน้ำเงินสองรูปเนี้ยมันเท่ากัน นั่นหมายความว่าเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันเท่ากับเศษสองส่วนสี่ถูกไหมคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าไม่มีรูป แต่เราจะมีวิธีการในการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือวิธีการคูณเข้าไปให้ส่วนเท่ากัน วิธีการง่ายๆก็คือการคูณให้ส่วนทั้งสองตัวเท่ากัน เราอาจจะต้องใช้ความรู้เพิ่มเติมจากการที่เราหาคอรนอมา แต่ในข้อนี้ เราสามารถคูณด้วยเศษสองส่วนสองทั้งเศษและส่วนเข้าไปนะคะ คุณครูคูณเข้าไป เศษสองส่วนสองคูณเข้าไปนะคะ การที่ครูเอาเศษสองส่วนสองเนี่ยคูณเข้าไปเนี่ยหนึ่งเป็นเอกลักษณ์การคูณ คูณด้วยหนึ่งค่าที่คูณไปอ่ะก็ไม่เปลี่ยนแปลงถูกไหมคะหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้น เศษสองส่วนสองมีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ คุณครูเอาเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับเศษสองส่วนสองค่าที่ได้คือเศษสองส่วนสี่เวลาคูณเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนหนึ่งคูณสองได้สอง สองคูณสองได้สี่เด็กๆเห็นไหมคะว่าเศษสองส่วนสี่จึงเท่ากับเศษสองส่วนสี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวในเบรกหน้านะคะ คุณครูจะมาลองพานักเรียนไปลองเรียนรู้ในการบวกลบเศษส่วนกันบ้างค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในเบรกหน้าค่ะ สำหรับในเบรกนี้นะคะ คุณครูจะพาน้องๆมาเรียนรู้กับวิธีการบวกแล้วก็ลบเศษส่วนค่ะสำหรับการบวกลบเศษส่วนนี้นะคะ มันมีด้วยกันสองวิธีค่ะ วิธีแรกคือการบวกลบเศษส่วนที่ส่วนเท่ากัน แต่อีกอันนึงคือการบวกลบเศษส่วนที่ส่วนไม่เท่ากัน แต่ก่อนอื่นเลย เรามาลองทำวิธีการบวกลบเศษส่วนที่ส่วนเท่ากันก่อนโอเคไหมคะสำหรับในขั้นตอนของการบวกลบเศษส่วนที่ส่วนเท่ากัน เรามีวิธีการดำเนินการง่าย ๆค่ะ ถ้าเป็นการบวกเศษส่วนนะคะ เราก็เอาเศษไปบวกกันได้เลย ถ้าเป็นการลบเศษส่วนเราก็เอาเศษไปลบกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวอย่างแรกเลยนะคะสำหรับตัวอย่างแรกค่ะ โจทย์บอกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆคะ ส่วนเท่ากันหรือยังคะข้อนี้ เศษหนึ่งส่วนสี่บวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่ส่วนเป็นสี่ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเอาเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ หนึ่งบวกกับหนึ่งเท่ากับสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เท่ากับเศษสองส่วนสี่นั่นเองค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการลบนะคะ เศษสี่ส่วนสี่ลบด้วยเศษสามส่วนสี่โอเค ส่วนเท่ากันไหมคะ พิจารณาที่ส่วนก่อน การบวกลบเศษส่วนนะคะ จะต้องคำนึงถึงตัวส่วนหรือดูตัวส่วนตลอดเสมอห้ามลืม จะดำเนินการกันไม่ได้เลย ถ้าส่วนไม่เท่ากัน ถ้าเราจะบวกลบนะคะ ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วถูกไหมคะ เอาเศษมาลบกันได้เลย เศษสี่ส่วนสี่ลบด้วยเศษสามส่วนสี่ เอาเศษมาลบกันเลย สี่ลบสามได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการบวกลบเศษส่วนที่ส่วนเท่ากันง่ายใช่ไหมคะเด็กๆ ทีเนี้ยมันยังมีวิธีการบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจะดำเนินการโดยการที่จะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนค่ะ เรามีวิธีการดำเนินการอยู่สองวิธีค่ะ วิธีแรกคือการขยายส่วน ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือการทอนส่วน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีวิธีการอย่างไรค่ะ โจทย์บอกว่าจงหาผลลัพธ์ของเศษหนึ่งส่วนห้าบวกด้วยเศษสองส่วนสามเด็กๆคะ ข้อนี้เราสามารถดำเนินการได้เลยไหมคะ เอาเศษไปบวกกันได้เลยไหม ไม่ได้ เพราะอะไรคะ เพราะตัวส่วนไม่เท่ากัน ส่วนอันหนึ่งเป็นห้า ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นสาม ไม่สามารถดำเนินการกันได้ เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วเราจะทำอย่างไร ความรู้เดิมเลยค่ะ คือไปหาคอรนอของห้ากับสาม ห้ากับสามมีอะไรหารได้บ้างคะ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นครูเอาห้าคูณสามเป็นสิบห้า คอรนอของเราคือสิบห้า เด็กๆคะ ส่วนห้าเนี่ยจะต้องเอาไปคูณอะไรให้ได้เท่ากับสิบห้าคะ ก็จะต้องคูณด้วยเศษสามส่วนสาม แล้วส่วนสามคอรนอของเราคือสิบห้าใช่ไหมคะ ก็ต้องคูณอะไรให้ได้เท่ากับสิบห้า คูณอะไรคะ คูณห้า แต่เวลาจะคูณเนี่ยเราจะคูณสามคูณห้าเข้าไปเฉยๆ ไม่ได้ เราจะต้องคูณด้วยเศษห้าส่วนห้ากับเศษสามส่วนสาม ตอนนี้คุณครูแยกทำเป็นวงเล็บเลยนะ ค่อยๆทำ โดยเอาตัวตั้งก่อน เศษหนึ่งส่วนห้าคูณด้วยเศษสามส่วนสามใส่วงเล็บปึ้งหนึ่งตัว คั่นด้วยเครื่องหมายบวก ใส่เครื่องหมายบวกไปเลยนะ แล้วก็มาทำอีกวงเล็บหนึ่งปึ้ง เศษสองส่วนสามคูณด้วยอะไรคะ คอรนอคือสิบห้า สามก็ต้องคูณด้วยเศษห้าส่วนห้าโอเคได้แล้วนะตอนนี้เรามีสองวงเล็บนะคะวงเล็บแรกเศษหนึ่งส่วนห้าคูณกับเศษสามส่วนสามบวกด้วยอีกวงเล็บหนึ่งก็คือเศษสองส่วนสามคูณด้วยเศษห้าส่วนห้าโอเคหนึ่งคูณสามได้สามวงเล็บแรกก่อนนะแล้วก็ห้าคูณสามได้สิบห้าได้มาแล้วนะคะเศษสามส่วนสิบห้าของวงเล็บแรกใส่เครื่องหมายอะไรคะบวกดึงลงมาเลยเครื่องหมายบวกปึ๊บเหมือนเดิม วงเล็บหลังนะคะทำตัวเศษก่อนสองคูณห้าได้สิบตัวส่วนคูณกันเหมือนกันค่ะเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนสองคูณห้าได้สิบตัวส่วนสามคูณห้าได้สิบห้า เด็กๆเห็นอะไรไหมคะว่าตัวตั้งกับตัวบวกส่วนทำไมคะเท่ากันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเอาเศษสามส่วนสิบห้าบวกด้วยเศษสิบส่วนสิบห้าเอาเศษไปบวกกันส่วนไม่ต้องเขียนส่วนเขียนแบบเดิมส่วนคืออะไรเขียนไปก่อนเลยสิบห้าปึ้งเรียบร้อยเอาเศษมาบวกกันสามบวกสิบเท่ากับ สิบสามเก่งมากเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสิบสามส่วนสิบห้าผลลัพธ์ของเศษหนึ่งส่วนห้าบวกด้วยเศษสองส่วนสามจึงมีค่าเท่ากับเศษสิบสามส่วนสิบห้ายากไหมคะเด็กๆถ้าสมมติว่าเอาไปลบนะคะก็แค่เอาสามไปลบกับสิบแค่นี้เองค่ะก็เป็นการลบง่ายๆแต่เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนแค่นั้นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการบวกลบเศษส่วนทั้งส่วนที่เท่ากันแล้วก็ส่วนที่ไม่เท่ากันนะคะเดี๋ยวในเบรกต่อไปนะคะคุณครูจะพาน้องๆมาลองทำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกลบเศษส่วนกันค่ะว่าเราจะสามารถนำความรู้ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าไปประยุกต์ใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปเจอกันในเบรกต่อไปค่ะ น้องๆ คะ Welcome to โจทย์ปัญหาการบวกลบเศษส่วนค่ะไม่ยากอย่างที่คิด โจทย์ปัญหาก็คือการที่เราเนี่ยได้ลองฝึกการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือในชีวิตจริงของเราค่ะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันเอาไปใช้อย่างไรได้บ้างนะงั้นเรามาลองดูกันที่ตัวอย่างง่ายๆข้อแรกกันเลยค่ะข้อแรกนะคะบอกว่าคุณป้ามาลัยปลูกผักได้เศษห้าส่วนแปดของแปลงมาลีปลูกผักได้เศษสองส่วนแปดของแปลงสองคนปลูกผักรวมกันได้เท่าไร โจทย์ข้อนี้มีแค่สองตัวเองค่ะ คือคุณป้ามาลัยปลูกผักได้เศษห้าส่วนแปดส่วนมาลีปลูกผักได้เศษสองส่วนแปดของแปลง อยากรู้ว่าทั้งสองคนนี้ปลูกผักได้เท่ากับเท่าไหร่ เวลาที่เราเจอโจทย์ที่เป็นโจทย์ปัญหาแบบนี้ค่ะ ทำคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะต้องเริ่มจากการทำให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนค่ะ โอเค ประโยคสัญลักษณ์ของเราเนี่ยเขาถามว่าอะไร โจทย์บอกว่า สองคนปลูกผักรวมกันได้เท่าไหร่คำว่ารวมกันเป็น keyword เลยนะ เวลาทำโจทย์ดูก่อนว่าโจทย์เขาถามว่าอะไรคือรวมกันได้เท่าไหร่คุณครูไฮไลท์ตรงคำว่ารวมกันเลยฟึบไฮไลท์สีเข้มๆไปเลย รวมกันคือการเอามาบวกกันนั่นเองโอเคเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ก็คือเศษห้าส่วนแปดบวกกับเศษสองส่วนแปดเท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองโอเคงั้นแสดงวิธีทำเลยนะ มาลัยปลูกผักได้ เศษห้าส่วนแปดของแปลงต่อไปมาลีปลูกผักได้เศษสองส่วนแปด ของแปลงโอเคเด็กๆคะสองคนปลูกผักรวมกันได้เท่าไรก็เอาเศษห้าส่วนแปดมาบวกกับเศษสองส่วนแปดย้อนกลับไปตอนที่แล้ว เศษห้าส่วนแปดบวกกับเศษสองส่วนแปดที่เราได้ฝึกกันมาอย่างเข้มข้นแล้วเมื่อกี้นี้อันนี้คือการบวกเศษส่วนที่ส่วนทำไมคะ เท่ากันถ้าส่วนเท่ากันอันนี้มันก็คือปอกกล้วยมากๆเลยมันง่ายมากๆเลยก็คือเอาเศษไปทำอะไรกันเลยคะไปบวกกันได้เลยส่วนตัวส่วนเขียนเลยนะกันลืมใส่เลยส่วนแปดส่วนตัวเศษก็คือเศษห้าบวกสอง ห้าบวกสองได้เท่าไหร่คะบอกคุณครูให้ชื่นใจทีห้าบวกสองได้ เจ็ดเก่งมากเพราะฉะนั้นสองคนปลูกผักได้เจ็ดส่วนแปดของแปลงเพราะฉะนั้นถ้าเราจะตอบโจทย์ข้อนี้ว่าคุณป้ามาลัยกับมาลีปลูกผักรวมกันได้ทั้งหมดเศษเจ็ดส่วนแปดของแปลงนั่นเองค่ะโอเคจบแล้วหนึ่งข้ออันนี้นะคะเป็นโจทย์ปัญหาของการบวกลบเศษส่วนที่ส่วนเท่ากันทีนี้เรามาลองดูนะคะว่าข้อต่อไปอ่ะจะยากหรือว่าง่ายแล้วเด็กๆอ่ะจะทำได้หรือเปล่ามาลองดูเลยไหมคะโอเคมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะโอเค มานะมีเชือกยาวเศษสี่ส่วนเก้าเมตรตัดไปผูกกล่องเศษสามส่วนเก้าเมตรเหลือเชือกกี่เมตรอ้าวทำยังไงคะเนี่ยโจทย์สั้นมากแล้วแสดงว่าต้องง่ายแน่ๆเลย มานะมีเชือกยาวเศษสี่ส่วนเก้าตัดไปผูกกล่องเศษสามส่วนเก้าเมตร อยากรู้ว่าเหลือเชือกกี่เมตร เขาอยากรู้ว่าเหลืออีกกี่เมตร เพราะฉะนั้น keyword ของข้อนี้ คุณครูไฮไลท์เหมือนเดิมนะ เหลืออีกกี่เมตร เหลืออีก แปลว่าเขาเอาไปทำอะไรคะ มีของอยู่ส่วนหนึ่งตัดออกไปใช้ฟึบหนึ่ง นั่นแปลว่าคือเอาไปทำอะไรกันคะ ลบกัน โอเค งั้นทีนี้นะ เรามาลองเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ โอเค ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ก็คือเศษสี่ส่วนเก้าลบด้วยเศษอะไรคะ ตัดออกไปใช้ผูกกล่องอีกสามส่วนเก้าเท่ากับสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นอันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะ โอเค ทีนี้นะคะ เริ่มทำเลย มานะมีเชือกยาวเศษสี่ส่วนเก้าหน่วยคือเมตร ตัดไปผูกกล่องเศษสามส่วนเก้าเมตร อยากรู้ว่าเหลือเชือกอีกกี่เมตร ทำยังไงคะ เอาเศษสี่ส่วนเก้าไปลบออก เศษสามส่วนเก้าส่วนเท่ากันไหม ข้อนี้ส่วนเท่ากันไหมคะเด็กๆ ส่วนเท่ากันได้เลย ส่วนคือเก้า เพราะฉะนั้นทำแบบเดิมเลยค่ะ เขียนส่วนไปก่อน ส่วนเก้า โอเค เอาเศษมาทำอะไรกันคะ เอาเศษมาลบกัน โอเค ตัวตั้งเป็นสี่ ลบออกไปสาม สี่ ลบสาม ได้เท่าไหร่คะหนึ่ง เพราะฉะนั้นเหลือเชือกอีกเศษหนึ่งส่วนเก้าเมตร นั่นหมายความว่าถ้ามานะมีเชือกอยู่เศษสี่ส่วนเก้าตัดไปใช้สักเศษสามส่วนเก้าเขาจะเหลือเชือกอีกเศษหนึ่งส่วนเก้านั่นเองค่ะเด็กๆ ยากไหมคะข้อนี้ ไม่ยากใช่ไหมคะ น้องๆเข้ามาดูกันที่ข้อต่อไปเลยนะคะ กัลยาปลูกผักบุ้งเศษสองส่วนห้าของแปลง ผักกาดขาวเศษหนึ่งส่วนห้าของแปลง และผักกาดหอมอีกเศษหนึ่งส่วนห้าของแปลง คุณครูอยากรู้ว่ากัลยาปลูกผักรวมทั้งหมดเท่าไร โอเค โจทย์บอกว่าปลูกผักบุ้ง ผักกาดขาว แล้วก็ผักกาดหอม keyword ของโจทย์ข้อนี้คืออะไรคะ ปลูกผักรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ คำว่ารวมกันคืออะไรคะ เอาไปทำอะไรกัน บวกกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการเอามาบวกกันเนี่ยนะคะ เราก็จะมาเริ่มเขียนประโยคสัญลักษณ์เลย ก็คือประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือเศษสองส่วนห้าบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนห้าแล้วก็บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ กัลยาปลูกทั้งผักบุ้ง ผักกาดขาว แล้วก็ผักกาดหอมรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันแรกนะคะ กัลยาปลูกผักบุ้งเศษสองส่วนห้าของแปลง ต่อมาค่ะ ปลูกผักกาดขาวเศษหนึ่งส่วนห้าของแปลง และปลูกผักกาดหอมเศษหนึ่งส่วนห้าของแปลง กัลยาปลูกผักรวมทั้งหมดกี่แปลง ทำยังไงคะ ส่วนข้อนี้ทำไมกันคะ เท่ากันหมดเลยคือส่วน ห้า ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นคุณครูเขียนเลยนะว่าเศษสองส่วนห้าบวกเศษหนึ่งส่วนห้าบวกเศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ เราเอาเศษไปบวกกัน สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งส่วนห้าส่วนใส่ไปเลยนะ เท่ากับห้า คุณครูไม่ไปยุ่งเลย ใส่ส่วนไปก่อนเลย เท่ากับห้า สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสี่ส่วนห้า เพราะฉะนั้นเท่ากับเศษสี่ส่วนห้า คำตอบของข้อนี้ กัลยาปลูกผักรวมกันทั้งหมดนะคะ ทั้งผักบุ้ง ผักกาดขาว แล้วก็ผักกาดหอมรวมกันแล้วเท่ากับเศษสี่ส่วนห้าของแปลงนั่นเองค่ะ ยากไหมคะข้อนี้ ไม่ยากใช่ไหมล่ะ โอเคค่ะ สำหรับใน อี พี นี้นะคะ น้องๆก็ได้เรียนรู้วิธีการทั้งบวกลบเศษส่วน แล้วก็โจทย์ปัญหาถึงการนำไปใช้ว่าเราจะเอาเศษส่วนเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวใน อี พี หน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้กันว่า เอ๊ะ การคูณการหารเศษส่วนจะเป็นอย่างไร แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ